ฉันอยากได้ ไอโฟน สิบสาม มาถ่ายคลิปมันจะได้แจ้งนะท่านผู้ชม แต่ฉันยังไม่มีปัญญาตอนนี้ฉันก็เลยเอออะไรก็ได้ แต่ฉันก็ยังสวยเหมือนเดิม อยากไปดีน้ำ เอฟ ซี เด้ เอฟ ซี พาไปเที่ยวนะ เอาเขามามันก็หอนเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแบบตอนแรกขั้นตอนแรกยังว่าเออแบบโอ๊ย
หนาว
<laughs> เอามาหลินแล้วก็มาถ่ายรูป อันนี้ก็มาแวะซื่อๆแล้วก็มาถ่ายคลิปอยู่นี่เห็นเบิ่งมันเออบรรยากาศดีกับแบบขึ้นฮอด เอฟ ซี อยู่พังไทยเนี่ยเนาะ <laughs> อยู่ฝั่งนะพี่น้อง
นวดกูเทจนขาหวดกะ
สบายดีพี่น้องสบายดียามสาวๆคือเก่าสาวพลสาวพลสบายดี
สบายดี
<laughs> ยังอยู่บันซอกอยู่พี่น้องเอ้ยยังเห็นสาวพล
รู้สึกว่าช่วงนี้จะตามติด น้องกวางมาใส่แต่
<laughs> เราติดตามสาวพลจนจนกว่าเฮาสิได้มื้อพี่น้องมื้อนี้แล้วเฮาสิมื้อนะเฮาก็สิถ่ายคลิปกับเพิ่นเด้อเพราะว่าเพิ่นสิอยู่บันซอกเด้เฮาสิมื้อสิบ่ได้เห็นกันเด้ ตอนนี้เพิ่นเอาอันนั้น กก <laughs> เอากกอันนี้มาพี่น้องตอนนี้ก็ยังอยู่สะหวันนะเขตคือเก่า
เรื่อง
เพิ่นเอากกไม้มาให้ปลูกกกอันนี้งามเลยพี่น้องจักเขาเจ้าเอิ้นกกอิหยังเนาะฝั่งไทยอะ
โอ้ยเอฟซีมายามเด้อ เอฟ ซี เอ้ยสิเอาให้ดอกต้น
อืม <laughs> แม่ยายปรุงว่าถ้า เอฟ ซี มายามสิเอาปันให้
เอฟ ซี ก็มากไรนี่ข่อยว่า
แม่นบ่ต้นอิหยังเด้เนาะฝั่งไทยเขาเอิ้น
ที่อะไรนี่ก็ได้
เศรษฐี ปันต้นอันนี้กันอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาแม่จะมาโลกถิ่
ปลาขาวทอง
พอเขาตัว
แล้วทั้งเต่าพร้อม
อันนี้ โลกแหละจะเห็น
มามันซอกนี่คุ้มค่าเด้พี่น้องนี่เต่ามันสิแบ่งปลูก
เมื่อก็สิเอาปุ๋ยใส่
เออ
มันบ่อยากเที่ยงมันอยากเหี่ยงเนาะ
ปลาตายบืดโอ้ปลามันเบิดนะยังตัวเดียว
เนี่ยแน่อันน่ะ แนวลบมันมาลำโหลด
<laughs> ยังไม่ทันได้กินข้าวเช้านะท่านผู้ชม
เอาเสือกตีหมัดมันบัดนั้น
พากันนั่งดินเนาะถ้าได้กินข้าวเช้าบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง
เอาไม้ครับ
ใส่เต่างามแท้
นี่บรรยากาศดี
แม่ว่า
ฝนตกเมื่อวานนี่เขาไปถ่ายคลิปอยู่น้องเนาะฝนตก ฝนตกหับเมื่อวานไปเอาหอย
เขามาถือเขาก็เอาไปเบิด
สามสิบก็พอซื้อเด้อ
ถึงไหนถึงเต่าเลยถึงอันนี้
มินิปรุงสบายดีเนี่ย
สวัสดีพี่น้อง
มึงคืนนี้อันนั้น
ยามเช้า
<laughs> ไปกินอะไร
ไปกินอันนั้นก็โอ้ย
ไปกินหมูกระทะ
แต่เบิ่งพ่อใหญ่ด้านกับผมเสือว่ามันเสือตัวเองหัดยิ่งคิด
<laughs> พญานาคก็ไม่ได้ปรุง
บ่มีเสือผม
บอกว่าบาสิบ่ได้เนาะอันนี้แหละนะว่าว่าสิบ่ได้เนาะนี่นะพี่น้องเอ้ย
บ่เปลี่ยนใจบ่เฮ้ย
เปลี่ยนใจยัง
คือตัดสั้นแท้ล่ะ
เด้คนปลูกก็
ฉันก็ได้ลาย
เอามาให้พร้อมปลูกพร้อมเอ
อืมอืมอืม
อ สิเอาอันนั้นเนาะโอ้ ปลูกลง เอามาให้พร้อมปลูกให้พร้อมพี่น้องเอ้ย
นี่มากระสับ
เอาน้ำมาเลยนะนี่น้ำ น้ำบ่ เอาน้ำมา เนี่ยมากันหมด
มาตัวนี้ก็มาของมาตัวฮะ
สิซุปไปหาซื้อทางอยู่ตลาด
ไอช่องอัน
เออซื้อทางสามอันสิบพัน
เอ้าสิใจได้
โอ้สิใส่ได้เลยติ
เอาใส่ช่องอันหันเห็น
มันมันมีลายนั่นดิ
เหม็นความ
ทั้งใหญ่หันนี้เด้ทั้งตัวละฮะ
มันจะงามเลยมันดิ
นี่บ่ตัวนี้จะใส่ได้อันบ่
นะ
หาถังมาอีก
นี่จะแปดอันหมดเลยนี่
ใส่ใส่ช่องอันกับพ่อค่ะ
บ้านนั้น บ้านนั้นเขาจะ
เออสามค่ะเอาใส่สามอันเออใส่
เออปลูกกินสีอีกหลายเด้อ
บัดมันอันซ้ำหนึ่งก็เอาออกไปอันนั้น
เออเอาไปใส่เตาใหม่
ไม่ยังอันนี้
บ้านเป็นเรื่องได้ถึงงามมันเป็นสองสามมัน
ปลาเลยพ้นพ้นได้ปลาเลยปลาเลย อันนี้เราก็ยังเสียบเน้นมีสองอันในเตา
อะไรมันปาดมือเจ้าเด้อ
ตอนนี้เขากำลังปลูกกกใหม่อยู่พี่น้อง
เด้ตัวนั้น
ปลูกต้นอันนี้งามเลยเนาะ แล้วก็จะเอิ้นต้นหยังพี่น้องไฟหูก็คอมเมนต์บอกเด้อ
เดือนสิบสอง
ฝั่งไทยก็จะเอิ้นต้นอิหยังนะมันน่าสิมีชื่อเนาะ
นี่ตัวนี้ก็ไปซ้ำเรื่อง
อืมแม่นเราก็ไปตัด
กูสิซ้ำแต่กกเดียวกกเดียวกูขายสามสิบคือกัน
<laughs>
เห็ดก
โอ้ยคนยังแพ้หาซีเขายังบ่ขาย
แสน
เจนเขายังบ่ขาย
ว้าบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อวานนี้
สอง สองกระบอก
สองแสนขอขายแล้วเขามาเอาน้ำเจ้าใหม่
มื้อนี้ก็แจ้งอยู่
มันกระมวนแน่
กระมวลได้เลย
ก็ม่วนเลยเนาะ
กระมวลพ่อเฒ่าแล้ว
ต้นเนี้ยนะเป็นเครือเขา
บ่มีทางบ่
ไปการพอท่านมาแต่การบ่จัน
เราไปตอนนี้
เขาเพิ่นกินข้าวเช้าแล้วบ่
ยัง
เดี๋ยวเราก็มา
ยังบ่ทันมีไผกินข้าวเช้าดอกพี่น้อง
ไก่กับเจียวแมงแคงเอาไว้
ท่านส่งขึ้นว่าพอดอก
ฮะเจ๊แมงแคงโอ้ สาวเพิ่นกินแจ่วแมงแคงเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแจ่วแมงแคงไว้
เมื่อยแล้วกินเหล้ากินเบียร์ไปค่อยได้เลย ก็
แมงแคงตัวบ่ง่าย
โอ้ค่อยเอามา
พอแล้วออกมา
เมียแล้ว
แต่พอยังขี่วัดคืน
โอ้
พอขี่ขี่บ่คือบ่ได้ขี่ขา
<laughs> ขี้มันคือบ่ขี้คร้าน <laughs> คืออยู่
ตัวนี้ตัวทัดไหม
มันจะปรุงได้ต้นอันนี้เด้อพี่น้องแล้วมาเห็นถึงอีเราเห็นโอ้เราว่าอยากได้มื้ออันแล้วว่ะ
เออมันนี่
เออ
ของผาก
อืม
ของผากของตอนท่านเอฟซีมากก็สิเป็นผากคือกัน
ของฝากของตอน อืม <laughs> ของฝากของตอนจากบ้านซอก
เดียว วะ
มีโดดเอออันนั้นท้ายอันนั้น
ถ้า เอฟ ซีมาปันให้พี่น้องเอ้ย
เอาออกแล้วรอดอันนี้นี่ตัวนี้เราก็เมื่อไร
โดด ท้ายอันนั้นยิบโดดหมูเจ้า ตอนนี้ห้าเดือนที่สอง
เนื้อของก็ไม่อะไรดีทางนี้กิ่ง
สักเดือนมันยังติด
ได้ได้อันหนึ่ง
มันก็จะบ่ได้เป็นสี่ห้า
ท่านได้เมื่อกับเมื่อได้สิสั่งบอกเลยแล้วท่านมาจะ
เออเลยเลย
อืมแค่บ่ได้มื้อเอาก็ได้
เมื่อ อยู่ดีมีแห้งเบิ่งกันได้ด้วย
เลยเลย
ฉันจะเมื่อป่าเธอแล้วนะสาวฝน
เอา รถสิเอาหยา
สาวฝน
นี่ก็เดินทางปลอดภัยกัน
ฉันจะเมื่อป่าเธอแล้วนะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายโชคดีเดินทางปลอดภัย
ไปได้สิเมื่อ
ฮะ
กัน
ทางใดสิเมื่อ
น่าสิเมื่อ
จะเอาเนี่ย เมื่อไงเนาะ
ผมเมื่อยง่ายไปเลย
ว่าอย่าไปว่าได้เลย
<laughs>
นั่นแหละหางานพอดีก่อน
ว้าว
ห้อมแม่เราบอกกรีดยางบ่ห้อมแม่เนาะ
เออ
มันกรีดเลยมันสิไปห้อง
ก็รอจะมาเลยกินจนเช้า
เดี๋ยวบัดพ่อได้เอาเบียกแหนะมาเบิ่งนะ
เช้ามันเลย
มากรีดนะ มาน้องมาแอบกรีดเบิ่ง
ดีเบิ่ง
ลองบ่พอ
บัดห้าได้เฮ็ดอันนั้นน้ำพอเท่าแล้วแต่เด้
อืมเฮ็ดมันชวนมัน
พากันเฮ็ดอันนั้น
สิเฮ็ดมันสิปลูกมันอยู่ในโรสวนพุ่น
เออมันก็ดีเลย
เขาปลูกยางเขาเอาเบี้ยอยู่ใส่
สะพนมืออะไรพี่น้องวันนี้
ซื้อเอาเลย
ซื้อเอาแล้ว
บ๊ายบาย เอฟ ซีเลยติ
เจ้าก็เจ้ากะ
บายเดินทางปลอดภัย
ต้นหนึ่งสี่สิบบาทหมดแล้ว
โอ้เขากะขาย
สะพนไปแล้วพี่น้อง
ปลูก หกเจ็ดร้อยหลายหมื่นเติบอยู่ ได้ครับก็แล้วแม่เออบอก
ไป นี่เบิ่งกันได้ด้วย
เออ โชคดีนะ
บ๊ายบาย <laughs> เราก็จะกลับวันนี้แล้วท่านผู้ชม เงาเติบอยู่นะพี่น้องไอ้วันนี้สะพนบ่อยู่นะ เราเอ่อ <laughs> คั่วหอยแล้วหรือยัง
ต้นเงินต้นเงินต้นทองพี่น้องเอ้ย
เราสิได้ยังกินเออต้นเงินต้นทองงามเนาะ
สิเอาไปปลูกก่อนพอได้เป็น
อ่ามันมีแบบราศีมันดีอิหยังจักอย่าง
พอได้เงินได้ทองนะนี่เดือนสิบเอ็ดสิบสองสิบ่ได้
แต่แล้วเราจะต้นต้นเดียวฮะ
<laughs>
ต้นเดียวได้ไอเดียวเจ้า
อ้าวคือว่าสิตัดซ้ำ
อืม
มันเด้
อันเดซับเลยผลบ่
โอ้
ก็หาทางมาแกะเอาที่อันหนึ่งก็ยังไง
จะน่าสิกินข้าวเช้าพี่น้อง
บ่พอแล้ว
ซื้อของกินมา
เดี๋ยวมันก็ใหญ่
เฮามีแต่สิไปตั้งเบิดทางนี่แหละ ตั้งเบิดกกไว้
ตัวนั้นก็สิซ้ำมัน
ซ้ำเอาใหม่ติ
ตั้งบ่ได้ซ้ำเบิดกกบ่ได้
มันได้เด้อโว้
โอ้ยซ้ำเพื่อมีคนอยากได้ขาย
โอ้ย ไผสิอยากไล่เขาบ่ได้ให้ได
เอา ว้านขายเขาเป็นคนขี้ถี่โอ้ยพี่พี่น้องไม่ใช่ปูเป็นคนขี้ถี่
เขาเป็นคนขี้ถี่ คันเอฟ ซี มาผากคัน เอฟซี มาก็สิให้อยู่พี่น้องเอ้ย
เอฟซีมาสิแบ่งให้อยู่แล้วแบบแต่ว่าเราขี้ถี่คนอื่น
ให้ซื่อๆเด้ เอฟ ซี
ให้ซื่อๆบ่ได้ขาย
เป็นของผากได้คันมาคันบ่มาแล้วก็เดี๋ยวไป
คันว่าอักแล้ว จอยมา
เฮาคันแม่นเฮ็ดเฮาก็สิเฮ็ดยาวๆนี่มันจังใหญ่ไว
อืมแม่น ตอนนี้เราก็ตัดภาพมาตอนที่เราอยู่เรือนเนาะไอ้จานเอากกไม้มาให้ปลูกนะทุกคนเราก็ไปถ่ายคลิปต่อเลยเนาะ เราเข้ามาในเมืองเนาะพี่น้องเข้ามาแล้วก็มาแวะแคมป์ของ มาสาวสุกมาถอนเงินสาวสุกมาเอาเงินเงิน YouTube ออกอีกแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่หลายดอกเนาะสิบ่บอกแล้วว่าเท่าใดแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่แคมป์ของสะหวันนะเขตนะพี่น้องต่อจากคลิปมื้อเช้าอีกเลย ถ่ายคลิปน้อยเดียวมื้อเช้านี้สาวฝนมาบอกลา <laughs> สิได้เมือเด้มื้อนี้จักสิได้เมือหรือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยบางทีก็ บางทีก็น่าสิได้เมือแต่ว่าเป็นแบบตอนแลงเนาะเราสิได้เมือตอนนี้เราก็เลยมาแวะอยู่แคมป์ของเข้ามาในเมือง พญานาคเนาะทุกคนเขาเขาน่าจะเฮ็ดสาวสุเคยมาถ่ายคลิปบ่วะ ตอนเขาเริ่มเฮ็ดนะ อาจจะบ่ได้มาเนาะแต่ว่าเคยกายมาเพราะว่าสาวสุกมาเรื่อยๆอยู่เนาะ เขาเฮ็ดแล้วบาง เดือนก่อนบ่เห็นเขาเจ้ามาฟ้อนบวงสรวงพญานาคเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็น จั่งซี้เด้อแคมป์ของอย่าข้ามไปเล่น เอฟ ซี ฝั่งไทยพี่น้อง <laughs> มุกดาหารอย่าข้ามไปแต่ว่า ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มี เอฟ ซี พาไปนะทุกคนเราอยากไปอยู่แต่เรา เราสิลอยน้ำข้ามไปหา เอฟ ซี อยู่ฝั่งนะ ตอนนี้เรามาคนเดียวนะมากับใครก็ไม่รู้ เขาขี้คุยนะ ป้าสวยสวยมากเดี๋ยวจะให้เบิ่งวิวดีๆนะท่านผู้ชม นี่ อ๋อ งามเนาะพี่น้องเนาะ เราสิมาถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย ว้าวสวยจังเลยท่านผู้ชม เขาเจ้าก็มาไหว้พญานาค บ่มีธูปเนาะ อยู่ไสล่ะธูปเขาเจ้าซื้อธูปอยู่ไส โอ้ยทุกคน อยากข้ามไปเล่นนำ เอฟ ซี เด้อยู่ฝั่งนั้นเด้อยู่ฝั่งนั้นเนาะทุกคน อยากไปจุงเบยอยากไปดินนำ เอฟ ซี เขาจะผูกผานี่ใส่บรรยากาศยามแลงพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยมันจั่งม่วนอันนี้มันเป็นยามเช้าเรามาประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้สิบโมงแล้วบรรยากาศลมพัดเย็นเย็น
คนว่า
ฮะ
คนป
เราไม่มีสปอนเซอร์ให้ไปเที่ยวฝั่งไทย <laughs> ให้ เอฟ ซี เป็นสปอนเซอร์ <laughs> ขอจะไปเรียนฝั่งมุกดาหารสิข้ามไปฝั่งไทยก็สิรอไอ้น้ำข้ามก่อนแหน่ตอนนี้บ่ได้ไกลเด้อพี่น้องว้าบ่ไกลติจ้ะสุดยอดอะไรนั่นเย็นเด้เขาเฮ็ดแล้วฮู้ได้วะเมื่อเดือนก่อนเนาะเห็นบ่
โอ้โห
เอากระโปรงบ่เอาบ่กระโปรง <laughs> เอากระโปรงมา <laughs> ถือหนังคืออีหลีเว้ย
ห้าพันก็ได้ฮะ
ฮะ
ห้าพันก็ได้
ฟรีเออ <laughs> ข้อยให้ฟรี
โอ้ยนะ
อู
เนี่ยหวานเฉย
อิหยัง
หวานเฉย
จ้าเอ้ยตะกี้เคยกินนะตะกี้มักกินนะ
แซ่บ
กินแต่หญ้ารู้สึกว่าถ่ายคลิปสองเทื่อสิกินแต่หญ้าแล้วก็ดอกไม้เด้อจ้ะ <laughs> หุ่นเพิ่นดีเด้เพิ่นได้กินเพิ่นได้กินเพิ่นกินแต่ผักกินแต่หญ้า
ไม่มีเหี้ย
ไปถ่ายรูปก่อนอิหยังเกาะ
ไม่ได้โกโกใหญ่โกใหญ่
ถ่ายรูปหยัง
โกโป
เขาผูกอันนั้นใส่บ่บ่หรือว่า
โอ้
ต้นโพธิ์ต้นบักใหญ่มันพี่น้องเอ้ยว้าย
เงินกับป้าไว้อยู่รถนั่นน่ะ
<laughs> คักแต่ว่ามันบ่เป็นหยังดอกเขาบ่รู้ดอก <laughs>
นี่
คนเอกฉันอยากได้ ไอโฟน สิบสามมาถ่ายคลิปมันจะได้แจ้งนะท่านผู้ชมแต่ฉันยังไม่มีปัญญาตอนนี้ฉันก็เลยเอออะไรก็ได้มันมืดแต่ฉันก็ยังสวยเหมือนเดิมอยากไปดีนำ เอฟ ซี เด้ เอฟ ซี พาไปเที่ยวเนี่ยบ่ได้ไปดีนำสาวครีมเนาะสวนนางไหลคนสวนนางไหล
ใช่
คนสวนนางไหลคนหลายใจหามนางฉันหายใจฉันไม่กล้านั่งอู้นางน่ะหาผัวแม่นตายแท้เห็นบ่ล่ะเขาคือบอกแนวไหนวะแสดงว่าหลายใจบ่กล้านั่ง <laughs> หลายใจเลยไม่กล้านั่งนะท่านผู้ชมมาผู้เดียวแบบเงาๆกล่องกระตั้งไว้พี่น้อง
อืม
<laughs>
กองลอยกองลอย
กล่องร้อย กล่องร้อย
เมื่อ
อืม
อย่าเมื่อ
แป๊บเดียว ทุกคนวันนี้สาวสุก็สิขอตัว ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาเลาะแคมป์ของแป๊บเดียวนะ เฮาเข้ามามันก็ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแบบตอนแลงคันตอนแลงยังว่าเออแบบฮ้อนโอ๊ย
หนาว
<laughs> เฮามาหลิ้นแล้วก็มาถ่ายรูป อันนี้ก็มาแวะซื่อๆแล้วก็มาถ่ายคลิปอยู่นี่เห็นเบิ่งมันเออบรรยากาศดีก็แบบคิดฮอด เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยแหน่เนาะ <laughs> อยู่ฝั่งนั้นพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง โอกาสหน้ามาจั่งสิ ข้ามไปเล่นนำ เอฟ ซี คันบ่ตั๋ว บ่มีสปอนเซอร์ <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายไปพ้อกันใหม่ คลิปหน้า พอถือให้แต่หึงเลย <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอฟ ซี โอ้ย